โอ้โหต้องใช้คำว่าสวยเปลืองมากครับ กับคัน UL ตัวใหม่จากค่าย Prohunter ครับ ตัวนี้เป็นล็อต2แล้วนะครับล็อตแรกคือได้ของมานี่ไม่ได้รีวิวเลยครับ ได้ปุ๊บหมดปั๊บเลยครับ รอบนี้ได้มาอีก 10 คันนะครับ ดูความผิว ดูความผิวครับ ใครมองหาคัน UL นะครับ blank เรียวๆ เล็กๆ ดีดดีดเด้งเด้งๆ ข้อสำคัญสีโคตรสวยอะ่ะ ท้ายแต่งนะครับ recede เป็นสีไทเทเนียมครับ ตัดกับเนื้อ blank สีไทเทเหมือนกันนะครับ เป็นแบบว่าสีสามมิตินะครับ พอโดนแสงก็จะเปลี่ยนสี โดนแสงก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ใส่ไกด์ตัวเทพมาให้ครับ วงในเป็นสีไทเทเนียมเหมือนกันครับ ปลายเป็น solid นะครับ และดูความเด้งนะครับ ตัวเนี้ยเป็นคัน UL แบบว่าเกรดดีนะครับ ผมต้องย้ำนะครับ UL มันมีหลายเกรดนะครับ ตัวนี้เป็น UL เกรดดีนะครับ ปลายมันจะไม่ย้วยนะครับ บางคนบอกพี่คัน 200-300 ก็เป็น UL เหมือนกันพี่ solid ด้วยโอ้โหโคตรย้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเคยใช้แล้ว คนที่เคยใช้ครับ จะรู้ว่า มันไม่ได้จริงๆนะครับ มันไม่ได้จริงๆครับ ก็ตามราคาครับว่าเขาไม่ได้นะ มันถูกนะครับ ไอตัวนี้จะถือว่าแพงก็ไม่ได้แพงนะครับ ถ้าเทียบกับออปชั่นกับสเปคที่เขาให้มานะครับ ผมบอกได้เลยว่า 1,290 บาทเนี่ยเกินคุ้มจริงๆนะครับ เกินคุ้มจริงๆครับ กับเจ้า Prohunter ตัวใหม่นะครับ เรียกมันว่าคัน UL Prohunter แล้วกันนะ เดี๋ยวเรียกผิดเขินอีกนะซีเนเปอร์อะไรเนี่ย อ่านไม่ค่อยออกนะครับ คัน 7 ฟุตครับ 2 ท่อน weight 2-6 ตีเหยื่อ 2 กรัมถึง 10 กรัมนะครับ ใครที่มองหาคัน UL เด้งๆครับ แต่เวลาปลากินแล้วเนี่ย action คือสุดโคนสุดมัน ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ กับเจ้า Prohunter UL นะใครสนใจก็ทักด่วนๆนะครับ ได้มาทั้งหมดแค่ 10 คันเท่านั้นนะครับผมดูไกด์ดิโอ้ยไกด์โคตรสวยอะไกด์โคตรสวยนะครับ ปลายเป็น solid ครับเรียวเล็กมาก จะเทียบให้ดูกับอะไรเนี่ย ปลายเนี่ยคือ1 ใน 20ของนิ้วก้อยผมนะ <laughs> เนี่ยดูดิ1 ใน 3ของนิ้วก้อยผมเองนะ ฉะนั้นใครสนใจคัน UL สวยๆ เทพๆ เบาๆ ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ 1,290 บาทนะครับ ค่าส่ง 100 บาทเท่านั้น มี 10 คัน สนใจก็ด่วนๆนะครับผม